มา มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเดี๋ยวต้องเดินดูปลากันแล้วนะครับนี่จะเป็นร้านอาหารปลาโซนนี้นะครับ ร้านอาหารปลาเยอะนะครับ แต่เดี๋ยว อ่า ผมจะเริ่มเดินดูปลาแล้ว อย่างที่ผมบอกว่าผมมาซื้ออาหารปลาแล้วร้านก็เก่งเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วได้อาหารปลาเรียบร้อย เดี๋ยวไป คราวนี้จะไปดูปลากันบ้างแล้วนะครับปลาเดี๋ยวไปเดินดูปลากันดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นร้านขายปลาส่งเนาะ นี่ก็จะมีปลาทองนะครับ ปลาอะไรเยอะแยะเนาะ ปลาใหญ่มีนะครับ นี่ปลามังกรนะครับ สวยนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลาถุงนะครับ ปลาทองสวยด้วย โอ้ปลาทองสวย นี่ฮอนดายักษ์นี่นะครับโอ้โหตัวนี้สวยจัดเลยเนี่ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอันนี้เนาะสวยนะนี่ปลาสิงห์คือสวยอย่างนั้นนะครับ ก็นี่เลย ที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ ผมว่าตัวมันอย่างนี้ สวย นี่ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยเนี่ยฮอลันดายักษ์นะครับ ตัวใหญ่ๆจริงๆนะเนี่ย สวยเบลเลอร์เลย ตัวบึ้บเลยเนี่ย ตัวใหญ่กว่ามือผมอีกนี่ นี่มือผมเนี่ยสามร้อยบาท ตัวเบลเริ่มเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านปลาทองนะครับ ถือว่าสวยนะ ร้านเนี้ยผมบอกว่าผมเดินเดินผ่านมา ก็เป็นร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ ของปลาปลาทองที่มีคุณภาพนะ ร้านเนี้ยผมบอกก่อนเลยบิวกินห้าสีอ่ะ ต้องให้เขาเลย ไม่แพงด้วย ตัวละร้อยเดียวเองนะครับ อ่ะ ดูกันอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ร้านเนี้ยผมถือว่าปลาดีนะครับ ปลาเหมือนปลาเขาเลี้ยงมาเองอ่ะ ฟาร์มเขาเองอ่ะ ราคาก็ไม่แพงตัวร้อยกว่าบาทตัวเท่าฝ่ามือผมเนี่ย เนี่ย แต่ทรงปลาเขาจะสวยนะแบบนี้อ้วนๆกลมๆเนาะ ขอดูหน่อย นี่ ใครชอบแนวอ้วนๆกลมๆก็มาดูได้เลยนะครับนี่ปลาตัวเล็กๆก็ยังสวยเลยนะครับ ร้านนี้ปลาค่อนข้างดีนะครับ ปลาเยอะนะ ผมถ่ายอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือผมไม่ได้เข้าไปดูข้างในเขาหรอกเนาะ ก็ดูกันคร่าวๆนี่ปลาปลาเช่นะ สวยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างๆนี่อย่างนี้สวยเลยนะครับ ก็ก็อยู่ตรงตรงกลางนะ ล็อกเท่าไหร่ไม่รู้ของ fishvillage เข้ามานะ ตรงนี้จะเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ผมว่าปลาทองเขาคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ดีเลยผมถือว่าดีเลยนะ เนี่ยปลาเขาค่อนข้างสวย ทรงสวย ก็ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้ครับร้านนี้ครับ นี่ชื่อร้านนะครับก็ยังไงก็โทรมาคุยกับเขานะครับโทรถามมาไม่ถูกโทรถามได้นะครับ นี่เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมันไกลเหมือนกันนะ มันก็น้องๆน้องๆสวนจตุจักรนะ เนี่ยปลาถุงเยอะแยะเป็นแถวๆเลยนะครับรองรับ คนมาซื้ออ่ะวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็จะเป็นปลาแบบ แนวๆปลาเหยื่อแต่ก็ไม่เหยื่อนะ ถือว่าสวยอยู่นะ เอาไปเลี้ยงเขาหน่อยเดี๋ยวว่าสีมันสีมันได้ปุ๊บสีมันออกมันก็จะสวยนะครับปลาพวกเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปทำปลาเหยื่อกันนะครับ นี่เป็นแถวเลย เพียบมีให้เลือกเพียบ เนี่ยตัวละร้อยกว่าบาทแล้วตัวเบ้อเร่อเลยนะ ก็ใครมีผ่านไปผ่านมาเนาะ นี่ บ้านโป่ง fishvillage นะมามาปลาฮอนดายักษ์ร้อยแปดสิบ ผมว่ากรุงเทพซื้อไม่ได้อะอาไซส์เนี้ย ตัวแม่งใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกอะ เออ นี่แล้วก็มันมีหลายอย่างไงอย่างที่ผมบอกเข้ามาดู นะเข้ามาดูร้านนี้ก็ซื้อกันมาเป็นสิบปี นะซื้อกันจนลูกโตนะครับ เจ้าของร้านก็นิสัยดีนะครับเจ้าของร้านน่ารัก ถ้าอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบต่อเขาอีกเขาให้นะแต่ว่ามาต่อกันเอาเองนะ เออเข้ามา อ่ะนี่ชื่อร้านเขานะครับเบอร์โทรเขาก็ใครผ่านไปผ่านมา fishvillage ก็เข้ามามาไม่ถูกโทรมาเลย นะครับเจ๊เขาใจดีนะครับ ปลาคาร์ฟก็มีนะครับ ไม่แพงอะตัวร้อย ตัวร้อยบาท ผมว่ามันไม่แพงนะ แต่วันนี้มากันแบบรีบๆก็ถ่ายกันคร่าวๆแล้วกัน นะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเจาะจงให้ดูเลยแบบ เจาะไปล้านๆไปเลยวันนี้ผมรีบจริงๆโอ้ปลาอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบบาทดูดิ นี่มือผมนะ ตัวมันใหญ่กว่ามือผมอีกอะนะร้อยกว่าบาท แล้วก็มีทุกไซส์นะ มีเล็ก มีใหญ่ ไอ้ใหญ่เบ้งๆเขาก็มีนะแล้วก็สั่งได้ด้วยนะเออมีอะไรก็แวะมาดูกันนะครับ คราวนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนปลาตักแล้วกุ้งก็มีขายนะ เออเด็กกุ้งเขาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีทุกอย่างอะ กุ้งมีปลาคาร์ฟมีเนี่ย ราคาไม่แพงมีเยอะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยปลาตักถ้าคนแบบว่าซื้อตัวสองตัวเราอยากเลี้ยงแค่ตัวสองตัวมาตักได้ มันก็มีนะครับเนี่ย ลูกปลาทองสวยๆเนี่ย อันนี้ก็กุ้งนะครับมีขายหมดแหละ ปลากัดสวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วผมชอบแบบนี้นะเวลามาแล้วก็มานั่งตักเลือกเอา เนี่ยตัวละทีละตัวสองตัวเนี่ยอืม เยอะมีเยอะนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาลองมาดูนะครับชอบแบบไหนฮอลดงฮอนดาที่นี่มีหมดเลยครับที่นี่แหล่งเลยผมจะบอกให้ นะครับแหล่งเลย เนี่ยหกสิบบาทตัวเบลเลอร์เลยตัวเท่ากำปั้นเลยนะ อืม นี่ ปลาทองเพียบนะครับเพราะที่นี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านโป่งในแหล่งปลาทองนะครับไม่แพงไงถุงเบลเลอร์ร้อยยี่สิบบาท เป็นสิบตัว นะครับ จริงยังมีอีกหลายร้านนะเนี่ยนู่นน่ะยาวไปยันนู่นนะครับมีอีกหลายร้านนะ ต้นมงต้นไม้มีขายหมดแหละนะครับเผื่อใครมามาดูนะ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้หน่อย โอ้ปลาคาร์ฟนี่สีสวยมากเลยเนี่ย โอ้โห สองร้อยบาท ตัวใหญ่อะนี่สวยนะครับถือว่าสีสวยเลยนะครับ นี่ดูมันแบบ real time ไปก่อนนะ โอ้ผมว่าผมเหนื่อยนะเดินไปเดินมานี่ นี่อันนี้มีปลาดูดขวดนมด้วยลูกนอกนะนี่ปลาดูดขวดนม ตัวใหญ่ๆ อ๋อนี่คือปลาเอานมให้ปลากินนะครับเอานมให้ปลากิน ปลาก็มากินนมกันนะครับ โอ้โหปลาทองนี่สามตัวร้อย นี่สามตัวร้อย บึ้บเลย นี่ครับสวยๆเลยน้อยตัวนี้สวยไหม สวยนะ เออนี่ โอ้โหตัวนี้ก็สวยนะ ว่างแวะมาได้เลยนะ fishvillage นี่ปลาเยอะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะมีทุกอย่างฮอลันดาปลาสิง มีเยอะ โอ้โหปลาเพียบเลยนี่โอ้ยตัวนี้สวยเนี่ย ชอบเลยตัวนี้นะ เยอะเลยโอ้โหปลา เอาคร่าวๆก่อนนะคลิปนี้คลิปนี้ <laughs> เยอะเกินนะครับเยอะเกิน นี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่ สี่ร้อยดูดินี่ตัวเท่ากำปั้นผมเลย ตัวใหญ่แล้วสวยด้วยนะครับตัวใหญ่แล้วสวยด้วยสีสวยด้วย โอ้โหแต่ละตัว นี่ ใครหาปลาสิงตัวใหญ่ๆนะครับมาเลยตรงนี้เลยร้านนี้เลย ใหญ่มากนี่ นี่อันนี้เป็นฮอลันดาและสีขาวแดงเนาะสวยสวย มีด้วย นะครับสวยด้วย นี่ใครอยากเลี้ยงตัวเล็กๆนี่มาเลย นะครับสวยมากเลย อันนี้ที่ผมถ่าย ตัวเท่าไหร่นะเนี่ย
ไม่กด
fishvillage เนี่ย นี่ก็ปลาหมอสี เดินดูนะครับมาเดินเล่นกัน อ้าวนี่ปลากัดนะครับขายส่งนะครับ เยอะที่นี่มีปลาเยอะนะครับทั้งปลาทองปลากัดมีครบเลยนะครับ นี่อันนี้ปลากัดนะครับแนวปลากัด นะ แต่ผมยังไม่ได้ไม่ได้เซียนปลากัดนะ เนี่ยเยอะนะครับเดี๋ยวว่าจะทำกันนะปลากัดเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ผมถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะทำกันจริงๆแล้วก็แวะมาดูกันนะครับ เนี่ยปลาตัวสวยเลยตัวละร้อยนะครับมีหมดแล้วปลากัดปลา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านปลาทองนะครับที่แบบว่า ต้องบอกเลยว่า ผมซื้อมานานอ่ะก็คือเห็นมานานนะครับร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมนะครับก็คือ ถ้าเรื่องปลาความแข็งแรงความสะอาดผมพูดอย่างนี้ดีกว่าความสะอาดของตัวปลา คือผมว่าร้านเนี้ยถือว่าเบอร์ต้นๆของ fishvillage อ่ะนะครับแล้วก็ปลาเนาะ ปลาเขาแข็งแรงทุกตัวนะครับผมซื้อไปปลาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยตายน้อยมากอ่ะก็คือ มัน จะพูดยังไงอ่ะปลานี้คือเหมือนกับเขาเขามีบ่อมีลูกบ่อของเขาเองนะครับไม่ได้แบบไป คือส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบ อันนี้ผมการันตีได้ร้านเนี้ยเออ ฟอร์มปลาความแข็งแรงของปลา นะครับ เนี่ยดูเอานะครับ ส่วนทรงของเวลปลาถือว่าสวยนะครับบางทีราคาอาจจะดูแบบ อ่าบางคนอาจจะมองว่าราคาสูงไปนิดแต่ว่าคุณภาพปลาผมว่าร้านนี้ ก็ top สิบ น่ะนะครับ top สิบ นะครับผมให้ top สิบ นะครับกับร้านนี้นะครับเพราะว่า ถ้าใครอยากได้ปลาสวยปลาแข็งแรงมาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยดูฟอร์มปลาเขานะครับค่อนข้างสวยนะครับคือไม่ได้ค่อนข้างสวยคือสวยเลยนะไอ้ที่ผมแนะนำก็คือหมายถึงว่า คือเวลาเราซื้อปลาทองเนี่ย คือปลาที่เราแบบถ้ามันมันไม่ได้คุณภาพจริงเนี่ยเวลาเรากลับบ้านอ่ะ มันก็จะจะค่อนข้างมีปัญหาไปปล่อยแล้วมันก็ก็เสียชีวิตมั่งอะไรมั่งแต่ว่าร้านเนี้ยผมกล้าการันตีตรงนี้ว่าความแข็งแรงของปลาหนึ่งความสวยงามของปลาหนึ่งนะครับแล้วก็ คือคุณภาพปลาค่อนข้างดีนะครับก็กล้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับใน YouTube ว่า ถ้าผ่านผ่านมาใน fishvillage แล้วอยากได้เลี้ยงอยากปลาได้ได้ปลาทองไปเลี้ยงที่บ้านสักคู่นึงเนี่ย ก็มาร้านนี้ก่อนนะครับก็คือผมกล้าพูดว่าปลาเขาแข็งแรงทุกตัวเพราะผมซื้อไปเนี่ยผมซื้อร้านนี้มารู้จักร้านนี้มาก็ ผมว่ามีสิบปี up อ่ะเห็นหน้าเห็นตากันมาแล้วก็ ก็รู้จักคุณภาพเขาดีนะครับ รู้จักคุณภาพปลาเขาดีแล้วดูสีปลาเขาดิ เปี้ยเลยชัดเจนนะ รูปทรงค่อนข้างสวยแล้วไม่ได้มีอย่างเดียวนะมีทั้งฮอลันดานะครับมีเดี๋ยวปลาสิงห์ผมพาไปดูปลาสิงห์นี่ดูฟอร์มปลาสิงห์เขานะครับ หลังเหลืองนี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับไม่มีหยักเลยนะครับสวย ก็เนี่ยปลาแบบนี้นะครับก็คือบอกว่าบางทีเราซื้อแพงนิดนึงถามว่ามันแพงกว่าเขาเยอะไหมไม่เยอะหรอกเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักร้านไงไม่ได้เดินมาร้านนี้ไปเจอแบบข้างทางมันก็สวยแล้วอะไรเงี้ยแต่มันจะมีแบบ ปลาที่คุณภาพขึ้นมาอีกแต่ราคาก็ไม่ได้เหนือว่าเขาเท่าไหร่คือราคามันก็นิดหน่อยดีดขึ้นมานิดนึงแต่ผมบอกว่าแล้วถ้าคุณเล่นปลาคุณจะรู้ว่าถ้าเพิ่มตังค์ขึ้นมานิดนึงคุณจะได้ปลาอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเขาคัดมาให้คุณแล้วนะครับเดี๋ยวคุณไปนั่งคัดเองอย่างเงี้ยปลาเนี่ยดูดิหลังไม่มีหยักเลยนะครับก็อย่างเงี้ยก็ปลาคุณภาพแนวแนวเนี้ย นะครับก็ก็อันนี้แนะนำร้านนี้แนะนำนะครับ อันนี้ปลาสิงเนาะปลาอันนี้ก็จะเป็นริวกินนะครับดูสีแดงแป๊ดเลย นะครับไม่ต้องคัดเลย กระโดงกระเดิงไม่ไม่มีล้มเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคุณแค่มาเลือกว่าคุณชอบสีแบบไหน mark แบบไหน เออแค่นั้นเองนี่ห้าสีตัวนี้ดูดิโอ้โหเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะ ก็คือทุกอย่างอะนะครับบางที มันก็เหมือนของทั่วไปที่เราซื้อครับถ้าซื้อแพงนิดนึงมันก็จะได้ของดีหน่อยนะครับซื้อถูกมันก็จะต้องได้ของละที่มันคุณภาพค่อนข้างไอ้นี่เราก็ต้องว่ากันตามจริงนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกอย่างเงี้ยดูเดี๋ยวสีมันชัดมั้ย เปี้ยเลยมาแดงก็แดงชัดแล้วก็สีขาวก็ขาวเงินแพลตินัมไปเลยนะครับก็คือ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะแต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำแบบนี้ทีเดียวจบอย่างเงี้ยคุณซื้อไปเลี้ยงสบายใจไหม หลังนูนๆชัดๆอย่างนี้ผมว่าแล้วเวลาเลี้ยงแล้วโตแล้ว ทรงมันไม่ต้องพูดถึง นะครับเล็กๆทรงมันมาขนาดนี้เวลาใหญ่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าโตมันจะสวยแค่ไหนนะก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเบอร์อ่า ชื่อร้านไม่ให้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาใน fishvillage นะครับแล้วก็มาเที่ยวหาทางราชบุรีบ้านโป่งเรานะครับก็ เข้ามาดูกันเลือกชมกันนะครับปลาทองร้านนี้ผมการันตีให้การันตีเลยนะครับไม่ดีด่าผมเลยนะครับ นี่มีหมดแหละนะครับมีทุกอย่าง ทั้งปลาทั้งอยู่ในอ่างในตู้โชว์ นะครับปลาสิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกล้าเอาขึ้นมาโชว์แบบบนตู้กันเท่าไหร่นะครับเพราะฟอร์มปลาเนี่ยปลาสิงเนี่ยเขาจะดูจากข้างหลังลงไปนะครับถ้าไม่สวยจริงเนี่ยเวลาเอาขึ้นตู้ปุ๊บเนี่ยมันจะดูไม่ได้ไงแต่ตัวเนี้ยมันดูได้ทั้งในตู้นะครับแล้วก็ แล้วดูได้ทั้งในอ่างด้วยนะครับในตู้ขนาดในตู้ดูข้างๆมันสวยขนาดนี้ถ้ามันอยู่ในอ่างนะมันจะสวยมากนะครับมันจะสวยมากปลาชุดเนี้ยผมบอกกันเลย แต่ว่าร้านนี้ก็มีตลอดนะไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวนะคือหมายถึงปลาอย่างเงี้ยเขามีทั้งปีอยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่ว่า อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมีโอกาสมาตอนไหนก็แวะเข้ามาได้เขาเปิดเกือบทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับ นี่ปลาอ่างเงี้ยเดี๋ยวดูดิอ่ะ ก็ยังสวย นี่ดู ปลาสิงเนี่ยอืม เออไอปลาตัวนี้ม้าสวยจริงๆเลยเนี่ย หัวแดง กลางดำเนี่ยมีทุกอย่างนะครับ ทั้งปลาตักนะครับ ตักก็ได้หรือใครจะชอบแบบไปดูในตู้เลือกเอาก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นฮอลันดานะครับฮอลันดาเขานะครับ อันนี้จะเป็นฮอลันดายักษ์เนาะ แล้วก็มีอาปาเช่บ้างมีอะไรบ้างนะครับ แต่ฮอลันดายักษ์อีกที่ผมบอกนะ บางตัวทรงมันสวยนะ แต่สีมันยังไม่ถอดอย่างนี้เขาเรียกยังไม่ถอดนะ เออเอาไปเลี้ยงที่บ้านเวลามันถอดสีมันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้อันนี้ถอดเร็วนะครับ ถอดเร็ว อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นซากุระไป นะ เออ ร้านนี้ก็จะอยู่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่เลยเดี๋ยวผมให้ให้ให้ location หน่อย นี่เลย เพื่อนๆน่าจะหาปลาทองร้านนี้ที่ผมบอกนะ อยู่ตรงเนี้ย ตรงใกล้ๆกับป้าย fishvillage ซอยเจ็ดเนี่ยนะ ตรงเนี้ยนะครับ หรือว่า ถามใครก็ได้ว่าร้านมานพฟาร์มนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วมาตามชื่อเขา เขารู้จักกันทั้งตลาดนะครับ รู้จักกันทั้งตลาดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคุณภาพปลาผมการันตีร้านนี้นะ ความแข็งแรงของปลานะครับ เอากลับบ้านแล้วสบายใจราคามาคุยกันได้นะครับ เจ๊ใจดี เฮียใจดี แน่นอน <laughs> เพราะว่าผมเดินซื้อกันมาเป็นสิบปีแล้ว จนลูกเล็กๆตัวนี้จะลูกโตกันหมดแล้วนะครับ